ความไม่รู้จริงๆในเรื่องนั้นๆจ้ะ ถ้าจะพูดถึงการดำรงอยู่ของพระอย่างเงี้ยจ้ะ พอบอกว่าพระเขาก็จะมี ความเป็นพระความเป็นพระ ที่รู้ง่ายๆเขาก็บอกว่าต้องมีศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ศีลก็มีรายละเอียดอีก ว่าศีลเป็นกลุ่มไหนบ้าง เช่น กลุ่มของ ที่จะต้องไม่ ไม่ผิดไปจากนี้เลยก็จะมี ก็จะมีกำหนดไว้ เป็นข้ออยู่สี่อย่างเงี้ย หรือถ้าผิดจากนี้ก็ไม่ได้เป็นพระหรือว่าดำรงอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ แล้วก็ยัง มีกลุ่มที่ย่อยลงไปอีก กลุ่มแรกนี่เขาเรียกว่ากลุ่ม กลุ่มศีลที่จะทำให้ ให้ผิดจากความเป็นพระเขาเรียกปาราชิก กลุ่มที่ ระดับลงไปอีกเขาเรียกว่าสังฆาทิเศษมีสิบสามอย่าง แล้วก็ยังมีกลุ่ม ที่ออก รายละเอียดไปเรื่อยๆเป็นระดับระดับไป ระดับระดับไปนี้ก็เป็น ศีลที่รวมๆแล้วก็ประมาณ ก็เป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแหละจ้ะ แล้ว ถ้าจะพูดถึงศีลหรือการรักษาของการบัญญัติไว้เนี่ย ผู้ที่เขาเป็นพระที่เขาอยู่ใน พื้นที่อื่นก็ไม่ใช่ว่ามีแค่สองร้อยยี่สิบเจ็ดก็มีมากกว่านั้นอีกก็มีหรือว่าอาจจะมีน้อยกว่าก็ได้จ้ะ อันนี้พอเรามาพูดเรื่องบางอย่างเนี่ยเช่นการกินข้าวเนี่ยจ้ะ เราคนว่ากินข้าว กลายเป็นผิดเยอะเลยมันอะไร แล้วถ้าไปดูของศีลแล้วไม่ใช่ประเด็นเลยจ้ะ แล้วไปกำหนดว่าถ้า ถ้ากินข้าว ไม่ใช่เวลากิน แสดงว่าบาปหนัก แล้วก็ไปกำหนดไปที่ ครูบาอาจารย์ท่านก็ทำแบบนี้นะพระเดชหลวงปู่สดจันทสโล ถ้าใครกินอาหาร หลุดจากเวลานั้น แล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องไปดูเรื่องจริงอย่างว่ามันคืออะไรกันแน่ทำไมท่านว่าอย่างนั้น ก็ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ในตอนนั้นในช่วงนั้นหรือในสังคมนั้นเขา เขามีปัญหาอะไรมากและจะต้องแก้อะไรเป็นลำดับ ก็แก้แบบที่เราเห็นเนี่ยเองแต่ไม่ได้หมายถึงว่าการ การทำอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นรุนแรงหรือมันจะเละเทะ เราไปดูที่ภาคเหนือดีจ้ะ เขาก็กินตอนเย็นเขาก็ปฏิบัติธรรมกันเป็นปกติเขาก็มีความสุขดี แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะอยากกินกัน หรือบางคนเขาก็รู้ว่าถ้าไม่กินก็ดีเหมือนกันมันยุ่งยากหรือมันไม่ดี อย่างเงี้ยฮะเพราะนั้นก็เลย แล้วรู้ว่าในข้อนี้ก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ใช่เป็นประเด็นแต่บางพวกไม่รู้ก็เอาดันมาเป็นประเด็นมาเป็นหลักเลย มาเป็นสำคัญแล้วก็บอกว่านี่มันคือบาปพอ พอไม่รู้ว่านี่คือบาป หรือเป็น BARAMI สันติทัศน์ แค่ไม่รู้นี่การดำเนินไป ก็ ก็ผิดเพี้ยนในขั้นตอนต่างๆแล้ว แต่แต่ก็ยังถือว่าเป็นหลักของการทำงานได้จะถ้าอธิบาย ว่าเกิดจากอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเกิดทำนี้เป็นบาปแสดงว่าขั้นตอนเป็นงั้นนี่ผิด มันก็มันก็ใช้ได้จ้ะ แต่จะบอกว่า มันไม่ใช่ประเด็นหลักอะไรอะจ้ะ ที่จะทำให้ BARAMI สามสิบทัศน์พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโรถูกทำลายจ้ะ ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ว่าอย่างนั้นเลย ถ้าจะว่าอย่างนั้นมาดูตรงนี้เลยจ้ะ เขาก็ไม่กินข้าวหรอกจ้ะ แต่เขาก็เอาพวกนมถั่วเหลืองเอาแลคตาซอยมากินเป็นหลายๆกล่องเงี้ยจ้ะ เขาก็ว่างเขาไปอย่างนั้นหรือว่าเอาโอวัลตินมากินกันอย่างเงี้ย แล้วก็บอกเนี่ยได้เลยนะโอวัลตินเนี่ยถือว่าถูก เพราะเนี่ยเขาก็ยอมรับกันก็เอามากินโอวัลตินกัน แล้วตอนนี้เราไปดูโอวัลตินเขามีส่วนประกอบอะไรเขามีไข่ มีธัญพืชมีอะไร แล้วทำไมกินกันได้เพราะว่าเขายอมรับกันไง แล้วถามว่ามันมันผิดไหมมันแย่ไหม ก็เห็นเขาก็ มี ความเมตตาเอื้ออาทรกันดีเนี่ย ก็ตกลงมันไม่ใช่ประเด็นอีกเหมือนกันจ้ะ แต่ถ้าจะให้ดีก็ก็จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก หรือแม้แต่กินกี่มื้อดีก็เป็นอีกเรื่องอีกบางที่เขากินแค่ แค่ครั้งเดียว ดังนั้นถ้าต้นฉบับเราเป็นเงี้ยสองครั้งนี้เป็นแบบว่าไม่บริสุทธิ์อย่างเงี้ยเอางั้นเหรอ ที่อื่นเขาอันครั้งเดียวเลยนะ ดังนั้นบริสุทธิ์กว่าเหรอ นั้นเวลาเราจะรู้เรื่องอะไรนี่ หรือว่าโอ้โหนี่ก็ครูบาอาจารย์เป็นเป็นหลักไว้ว่าต้องไปดูให้รู้ว่ามันอะไรกันแน่มันเรื่องอะไรอ่ะ เหมือนอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านทำแบบเนี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าท่านทำอะไรหรือทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ดังนั้นถ้าจะไปบอกว่า พระเดชพระคุณท่านท่านพูดเรื่องนี้อย่างนี้งี้นะ ต้องไปดูให้รู้ว่าพูดเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นอะไรยังไงตอนไหนอะจ๊ะ ดังนั้นบางอันเนี่ยที่ไม่รู้จริงๆเนี่ย ก็ต้อง ก็ต้องสังเกตดีๆ แต่ถ้าเกิดเราตั้งหลักไว้ว่าอันนี้ ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นบาปอันนั้นเป็นบุญก็ต้องปฏิบัติแบบนี้แบบนี้โอเคอย่างนี้ได้เนี่ย ก็ไม่ได้ว่าก็ไม่ได้ว่าอะไร ดังนั้นถ้าจะมากำหนดว่า ว่ากินไหมหรือกินได้ไหมอะไรเงี้ย เช่นบางคนเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยพอเป็นมนุษย์แล้วก็บอกว่า ถ้าทำเสียงเหมือนสัตว์เนี่ยเป็นสัตว์นะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเขาจะทำเสียงเป็นสัตว์มนุษย์เรียนเสียงสัตว์ก็ก็ก็เป็นมนุษย์มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ได้กลายเป็นสัตว์ด้วยเหตุผลของการแค่ แค่เป็นเสียงออกมาอันนี้เหมือนกันเป็นพระก็ไม่ใช่เหตุผลที่แย่เลย กินข้าวหลังเลยเวลาแล้ว หมดเลยไม่เป็นพระแล้วก็ไม่ใช่ไง นี่ไงมันต้องไปรู้ว่าอันไหน คงความเป็น บริษัททัศน์อยู่ของพระเดชพระคุณสุตตันโตอันไหนไม่เป็น อย่างเงี้ยฮะ ทำที่เป็นบาปเขาหลอกต้มของเรามาเรื่อยๆตลอดเลยจ้ะ เราก็คนเราไปเรื่อยนะตอนเนี้ย ไม่ใช่ว่าเรายังไม่โดนต้มอยู่เราก็ยังโดนต้มอยู่เยอะแยะมากมายเลยล่ะ เราจะสังเกตว่าเราเริ่มหมดที่จะโดนต้มก็เราก็จะเห็นความเป็นยุคชาวไทยขึ้นมานั่นแหละ เราจะได้ชัดเจนด้วยว่าการโดนต้มนี้เริ่มหมดแล้ว เริ่มไม่มีแล้ว